บันทึกไทยแบฟหน้านี้คือบนันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากชุมชนบ้านจำรุงหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขจังหวัดระยองความพอเพียงคือวิถีชีวิตที่ดำเนินไปด้วยความเรียบง่ายและพออยู่พอกินตามพระราชะดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและชุมชนบ้านจำรุงจังหวัดระยองก็เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ดำเนินชีวิตตามเศรษฐกิจพอเพียงจนได้รับคัดเลือกจากกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาไทย ให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขประจำปีพศ2549ทำชีวิตใสมดุลรู้จักท้านหน้าตัวเองทำจากเกล็กไปหาใย,ายทำจากง่ายไปหายายทำเรื่องง่ายๆหันไัมันง่ายๆมันก็เป็นวิชาการอะไรอย่างนง้นเพราะเราเพิ่งพาคนิในมากขึ้นแล้วเราเรามีความมุ่งมันมันม่นคงชีวิตเราเนี่ยพอเราจับหลักได้แล้ว พยายามพึงตัวเองมาพึงน้อยนอยวันที่เราเราทำในแบบนี้เราพึงทางเราน่อยลงความเรียบง่ายในการดำเนินชีวิตนำมาสู่ความสุขของคนในชุมชนที่เน้นการพึ่งพาตนเองและช่วยเหลือกันพัฒนาชุมชนจนกลายเป็นชุมชนต้นแบบและได้รับการยอมรับจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศมั่นใจในวิถีชีวิตดั้งเดิมวิถีชีวิตดั้งเดิมเป็นมันมีภูมิปัญญาสอนไว้หลายเรื่อง ค่อยๆเรียนรู้เพราะว่ามันทํหใ่้วิธีเราเนี่ยมันมีความสุขกว่ามันมันเป็นสังคมที่มันเอื้ออาทรกันเสร็จถ่ายแลดูถ่ายไม้ไม้เนี่ยมันเหมือนว่าทุกคนเหมืนอนจยาพยายามเอาเปรียบกันะแต่เราก็บอกกันว่าวันนี้ถ้าเราเีฟเปรียบสังคมบงัง่ยหลกของนาย,ยุ่ไทยแบฟกอบบันทึกชุมชนบ้านจำรุงหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขจังหวัดระยองเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบฟเรตจำกัดมหาชน